โอ้โหต้องยอมดิ
อธิษฐานก่อนค่ะ
เฮ้ยยัง
ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
หน้าไม่ย่น
เฮ้ยหน้าไม่ย่นอะไรนะอาจารย์ไหม
อะไรนะหน้าไม่ย่นหน้าไม่แก่ มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เออไอ้ห่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทองมีอยู่ยี่สิบเว้ย โอ้ยไม่มีมีแต่แบงค์ร้อย
เฮ้ยไอ้ยูว่าให้คนมีความสุขเรียนรวมถึงพี่ด้วยป่ะ
ว่าคือผู้ชาติสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าหน้ามือสองสอง
กินข้าวกันพี่เอ
ด้วยกันนะ
ได้นะ
เรา
ปกติมาได้น้ำนะ
นั่งรอ
ได้น้ำเปล่า
นี่นั่ง
ได้น้ำเปล่า
เราก็ทำเป็นเจ้าของบ้านเลยทานข้าวค่ะ
ตอนนี้
ตามสบาย
ทานข้าว
บ้านนายเอกตัวอ้วน
โอ้ยพี่ฟานหนูจะลดได้ทีละกิโลนะทรมานจะฟาง
อันนี้อันนี้ลดได้ทีเพิ่มทีละสามขีด
ใช่ใช่
เพิ่มนี้สองโล
อ้าวทำไมยิ้มเร็วจังอ่ะ
อ่ะก็
กินอะไรแล้ว
ไอ้เบิร์ดเปลี่ยนชุด
อิ่มทิพย์
อิ่มทิพย์เลย
ทางขึ้นคนไหนอ่ะเนี่ยทางขึ้นทางขึ้น
ยังไม่มีสิ
เอ้าแกไปไหน
อยู่นอกไปถือมา
เอ้าไปถือมาเอาเหล้ามาด้วย
โซดาล่ะ
เดี๋ยวเอาไปช่วยยก
แม่ขึ้นมาเข้าปาก
เดี๋ยวพูดเลยไม่ปล่อยอย่างเงี้ยนะเขาพูดมากูกูออกอย่างนี้ก่อนเลยเนี่ยลงมาก่อนนะเดี๋ยวไปรับ
อายกมือหน่อยบอกว่ามาทุกปีเดี๋ยวจะไปลงว่า
ปีไหน
นายกมือว่าไงครับ
ใช่ไหม
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์ให้หน่อยจ้า
บอกว่าเดือนชุดเนี้ย
มาตั้งแต่มาตั้งแต่ลูกเล็กจนลูกโตแล้วอะ
โชว์ตัวหน่อย
บวชได้แล้ว
จะจะเปเบอร์จะคู
จะบวชได้แล้วลูกจะบวชได้แล้วคนที่แรกตามไม่
บ้านเดียวด้วย
ว่าอยู่นี่
ก็มีคนบวชคนหนึ่งที่ไปลพบุรีนะ ฮะถ้ามีลูกใครบวชคนหนึ่งพี่ไปลพบุรีนะ
มาดูปูวินตักให้วินตัก
แกตักอะไร
เรา
แทงไปเลยงั้นนะ
เราใส่เครื่องเสียง
อันนู้นถือว่าไหวนะ นี่เนี่ย นี่ถือเหล้าเนี่ยไปหาอะไรคน
ตักไข่ให้น้ำมึงหน่อย
ลูกไม่รับผิดชอบเลยข้างนอกทำไม
ไม่เชื่อหรอกเพราะว่ามันจะตักไม่ได้ฉันรู้ มันบางอยู่
นี่ไง
ปล่อยปล่อย
มีตัวนึงตักไม่ถึงตัก
พี่บ้าเป็นสีสัน
เอาไปไหนวะ
ลิ้นแก้วเหรอ
ไปบ้านอ่ะ
ไปบ้านเล่นน้ำ
มีป่ะเนี่ย
ไอ้บ้าน
ดูดูว่าทำไม
แม่งใส่ไปแล้วก็ไม่กิน
ไปมา
ตายยาก
บอกใคร
บอกจานให้
โอ้โห ไปยืน
จานทำไมทำไมเดินไม่ตีอ่ะ
เออ
จานเนี่ย
ยังปาก
มามาแก้วอ่ะ
ตายเลย เป็นใครทำไมต้อง
หนีนะ
หนีอะไร หนีห่าวเปล่า
อ่ะที่ใครบอกหนีก่อน
เรียบร้อย
พรุ่งนี้กลับบ้าน พรุ่งนี้กลับบ้านนะเพราะไม้จะนอนแล้ว
เร็ว รีบหนูเนี่ย
ไม่ไม่แล้วน้ำมันไม่นี่เออตักมา แต่ว่ารากมันไม่ไม่
ไม่
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่า ไม่หนูหมายถึงว่า นี่มัน
เดี๋ยวไม่รู้ว่า
กินเหรอ
แม่ป้ามันจะมันจะ
กินเนี่ย
ไอ้หมาพี่ไอ้หมา
หมูแดดเดียวเหมา หมูแน่หมูนี่ไม่มีไม่เป็นไรนะ
แหมกินเผ็ดไม่ได้อยู่ตลาดกินมีแซ่บ
ฮะ
รวมๆกันไว้แล้ว
เพลงแม่ของเสก
อ่า เราเคยตกลงกันไว้ว่างานวันเกิดต้องมีเพลง
ใช่
เพลงส่วนตัวผมจะบอก
ไอ้หมอจะฟังเพลงอะไร
เฮ้ยพ่อพ่อเคยแต่งพ่อแต่งไว้
เฮ้ย
จำได้
ไม่เอากีตาร์มา
โอ้โหอ้างเลย
ไม่เอากีตาร์เดี๋ยวพ่อร้องเนื้อก็ได้
จับของไม่ได้
พ่อขอเพลงนี้
แต่งเพลงให้หมดสองเพลงนะเนี่ย
โอ้โหโปรดิวเซอร์
เออ
แต่ตอนนี้เซอร์กับ produce เลย
ไม่ไหว
อะไรนะ
เดี๋ยวร้องสดเลย
ไม่ได้
อยากจะพูดเหมือนกันนะแต่ว่า
ต้อง เราต้องร้องอ่ะ วันเกิดเขาต้องร้อง
เออใช่ต้องร้องอ่ะ
เออ พี่เขาชอบนี่
โอ โลโซโอเคนะ
อ่ะผิดไปแล้ว
เขาชอบไอ้นี่
แชมป์เปลี่ยนเพลง
ใจไม่หาน
ไม่เคยร้องคนนู้นเลยเหรอ
ใจไม่หาน
จะบวกเยอะเลย จะบวกเยอะใช่ไหม
ใจไม่หาน
ใจไม่หาย
ร้องให้เพราะคนเราต้องฟัง
เนี่ยไม่หายบอกใจไม่หายเลย
ไม่ขึ้น
จะบวกเยอะเลยใจ
ไม่เอาแชมป์อยากฟังเพลงน่ะคนหา ดิวกัลยาณี
อ้าว
เออเนี่ยเขาเขาวันเกิดเขาขอนะ
เออ เออเออคนต้นทาง
คนต้นทาง
ตู้น่ะนะ
ไม่ใช่มันก็ตั้งต้นใหม่พี่
ดีเจแชมป์ในกรธานีไหมครับ
มาอะไรเพลง
ก็แค่คนต้นทางเราคนต้นเริ่ม
เฮ้ยเพลงนี้
ยังไม่ได้ร้อง
คนฟ้า
เป็นคนขอ
มันต้องร้องเพลงอ่ะ
เว้ย
เมียเป็นคนขอผัวเป็นคนแสบ ได้พี่
เฮ้ยเป่าเพลงกันด้วย
เออ ไม่ต้องอาบ
บ้าเลย
อาบน้ำบ้าไอ้ตีสองตีสามก็ออกมากินเหล้าไม่ได้หรอก วันนี้ห้ามมีเพศสัมพันธ์
เฮ้ยไม่มี เลิกแล้ว
จะได้ปีละครั้ง
นะ วันอื่นก็ได้ วันนี้ต้องอยู่กับเพื่อน เดี๋ยววันนี้ขอกุญแจ
อาจารย์
คุณบนเลย
เขาบอกต้องอยู่เพื่อน
เขาปิดห้องนะเขาปิดห้องบอกว่า
แต่อาจารย์เป็นพี่ไม่เป็นไร
คุณบนเดี๋ยวขอห้องนี้ครับเพราะว่า
บอกว่าเป็นพี่เหมือนกัน
กลัวพี่ผมพี่ผมอาจจะเป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวขอถึงลากขวา
แจม แจมเดี๋ยวอยู่กับโน้ตนะเป็นเพื่อนกัน
โอ้โหสั่งเสีย
ไม่ใช่อันนี้พี่อันนี้พี่
สั่งเสีย มีสั่งเสียไว้ก่อนนะ
อาหารแล้ว
รู้
อยู่เพื่อนน้องกับแชมป์โต๊ะนะ
เขาบอกว่าอาจารย์เป็นพี่ไปนอนได้เขาก็เป็นพี่เขาก็มานอนได้
เพื่อน
หายแล้วเหลือแต่เรา
ก็มึงเป็นเพื่อนไงเพื่อนกับโน้ต
เออ
เออ
เราซีไม่ถึงเว้ยแชมป์ เมื่อไหร่กูจะขึ้นซีสี่สิบกว่าเลยวะ
บ้า ลงเล่าเลยมาเข้มเข้มกับมา
เราซีไม่ถึงว่ะเราได้นอนข้างนอก ล้อเขาอันนี้แล้วถึงออกมา
ยายใครเลยโอ้โหดังได้
โอ้เสียงจริงเสียงเสียง
โอ้ตายแล้ว
ย้ายห้องด้วย
โดนขยี้ตาเลย
เสียงดังได้
ใครก็ช่วยไม่ได้
ไม่มีใครช่วยได้
ไม่คิดไม่คิดไม่คิดยังไม่คิดยังไม่คิด
ย้ายไปแล้วคิดไหวไหม
ยังไม่คิด
ตอนแรกอยู่ข้างคออ่ะ แต่แบบแบบกลัวเกรงใจหลานไง
พอแล้วหมวยพอแล้ว
บอกพี่บอกบอกพี่ยกขึ้นไปแอนพี่นะครับ กลัวปลอมได้ยินโอ๊ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่แล้วถามไปไหนยิ่งกว่าได้อีกเหรอ
ว่าแล้วเวลาวันนี้ ไอ้กระตุกกลัวมานี่อะไรว่าบอกเก้าขึ้นเก้าขึ้นที่ไหนได้
พี่ไม่ใช่พี่บนไปไหนพี่มีแต่เอาเหี้ยใคร
เอาเหี้ยใครวะพ่อมึงอะ
นี่บอกแม่มึง
พ่อมึงเนี่ย
หายกูลงไปเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เยอะใครโทรมาน้ำบอกแม่
มา หมุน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 นี้หมุนนี้หมุนนี้หมุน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 
ไม่มีใครกล้าโทรหามึงแล้ว
ทำไมเหล้าพ่อกินแล้วเมาจัง
อ๋อเราเรา
แก้วโดนแก้วแก้วแก้ว
กินไม่หมดกลมเมาจังเลย
โดนแก้ว
เดี๋ยววันหลังล้มวัวมาเลยนะ
ได้ได้
ได้ได้
ล้มบวมได้ได้
เมาจริงเนี่ย
พี่บอกเมาจริงได้ไง
เมาไม่จริง
เมาไม่จริงอ่ะพี่
เมาไม่จริงอ่ะ
พี่แกล้ง
บอกให้มาด้วยกัน
พ่อ พ่อ
แม่ตามมาแม่
พ่อวันนี้วันเกิดพี่หมวย โอ้ยพรหน่อยโอ้ยพรหน่อยโอ้ยพรหน่อยของวันเกิด
หัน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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเราหลงเขาต้องมี
ค่ะ
เราเยอะเดี๋ยวเขาไม่ซื้อมาให้อีก เราไปเยอะ
ไม่ได้แล้วพอพอแล้ว
นี่คิดถึงอนาคต
พ่อ
เป็นคนวางแผนวางแผนล่วงหน้า
ที่ฟังเขาพูดอะไร
พ่อกำลังอวยพรให้รวย
ยังไงก็ต้องช่วย
ๆพ่อแชมป์มันหิวข้าว
ไม่กินข้าว
แชมป์มันหิวข้าวมากเลย
ไม่กินข้าวเลย
แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านี่มามาตามมาเลยแม่
แม่ชนแก้ว
โอ้แม่ยกแก้วให้
เอาโชนเลย
แชมป์
ลิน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 เลย เดี๋ยว เอาแก้วมาเดี๋ยวเทให้ แม่เอาแก้วมาเดี๋ยวผมเทให้ เดี๋ยวเทไปทางโทรศัพท์เลยรู้ไปถึงนู่น
เปียกเลย
ได้
แม่ปิดดีไหม พ่อไม่ไหวแล้ว พ่อบอกไม่ไหวแล้ว
คนเดียวอ่ะ
พ่อบอกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพ่อสตาร์ทเครื่องเลยพ่อมา
โอ้ยพี่ไม้พี่ไม้ค้อนแล้วอ่ะแม่ พี่ไม้ขวดลิ้นแต่ค้อนแล้วอ่ะ
ไอ้ แชมป์มันกินน่ะ แม่ ไอ้ไอ้แชมป์มันกิน
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
พี่เหรอ
กินข้าวเลยนะ
อือหือ ไอ้แชมป์ตังพอใช้ไหมพ่อเป็นห่วง
น่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่
บอกน้องเลยอย่าให้พ่อต้องกังวล อย่าให้พ่อต้องกังวลพ่อกับแม่กังวลเนี่ยตังพอจริงอ่ะ
ตายเราตังให้ลูก เขาไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องตัง
สามร้อยก็เอา
ไม่ใช่พ่อหาว่ามึงพอใช้หนี้ไหมเดือนนี้
เอ๊ะสั่งกับข้าวมากินกัน สั่งกับข้าวมากินเลย แบบว่าเขาเขามีร้านอาหารแล้วเราก็สั่งเลยจะเอาอะไรเราไปเลือกเอาเมนูอะไร อย่างอย่างละสามจานสามจานสามจาน ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ ชวนแล้วชวนแล้วบอกแล้ว
อร่อยนะ มันเยอะมันเลือกกับข้าวไม่
เออ อืม เดี๋ยวมาเมื่อไหร่ก็ได้ เออชนแก้ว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 ครับ
แก้วพ่อ
ชนแก้วครับชนแก้วนะครับ
แก้วชนแก้วพ่อชนแก้วหน่อย
เออ
หมุนนี่หมุนนี่นี่แย้มหมุนนี้เอ๊ะ
กล้องหน้าเปิดกล้องหน้าไว้
หมุนนี่หมุน ใช้นิ้วโป้ง
แก้ว Happy
บอกให้ใช้นิ้วโป้งหมุนไม่อยากมือหมุน ใช้ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ปรับเลยเออหมุนชนแก้วพ่อ หมุนไปไหน
นี่เปิดกล้องหน้าแล้ว
อ่ะ สภาพผมตอนนี้ไม่ค่อยดีอะมองมองหน้าผม
เอาละครับ
ยกผมทอง
มองหน้าผมได้ไหมพ่อเลยพ่อซื้อเหล้ามาให้นะ
ชนแก้วครับชนแก้วครับ
พ่อผมไม่เดี๋ยว
Happy birthday to you
ชนไปแล้วหลายรอบแล้ว อะไร
แม่พี่ไม้ยังไม่เมาเลย พี่ไม้ยังไม่เมาเลยเนี่ย
ไม่เมาเลย ไม่เมาจะหลับแล้วไม่เมาจะหลับ อืมจะหลับอย่างเดียวไม่เมา
ได้พี่เอาพร้อม
เอ้วันเกิดเมียเว้ยวันนี้วันเกิดเมีย
วันนี้กลับเลยแล้วไม้ไปนอน
เกิดเมียหลับอย่างเดียวเลยอ่ะ
ครับ
พี่ไปนอนในหมวยอยู่นี่
ไม่ได้หรอก จะไม่อวยพรเลยเออเช้าไม่อวยพรเลย
ครับผม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่
หลับดิ มากี่โมงพวกเราอ่ะให้มาตั้งแต่ตีสี่
ใคร
จานบอกมาตั้งหกโมง
ใครมาตีสี่
มาหกโมงผมตื่นตีสี่
เขามากันหมดแล้วมีบ้านคน
ใครตื่นตีสี่
เขามากันจนหมดมีบ้านใครที่มาหลังสุดอะบ้านใคร
ฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อย่าลื้ออย่าลื้ออย่าลื้อ
ไม่เคยมาสายสักวันนะ
ผมมาสายทุกวัน
มาสายทุกวัน
นอนแน่นอนว่ะเออ
เออ วันเดียวอย่าวันเดียวอย่ามาคุยกับผม
ทำไม
เอ้า อยากแม่พาไป กินอะไรล่ะ ร้อน
ก็พาไปไหนก็เขา
เอ้า
ว่า
ไม่ดูไอ้นี่ทำเคยเห็นเปล่า บอกกุ้งบอกปลาอาจารย์เคยเห็นเปล่า
นึกว่าจะไปซื้อที่เลี้ยงกุ้ง
แล้วเข้าใจว่าที่ไม้พากูไหว้พระ
ไปแวะสักวัด
เฮ้ยแต่มันมีนะแต่มัน
เออ วัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เออ
เออวัดไม่
ไม่กูหลง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้หรอก พี่
นะ
ไอ้พี่หวยโทรมาหาผมอ่ะ ไอ้แชมป์เขาหลงกันหมดแล้วด้วยเดี๋ยวมึงกับอาจารย์เนี่ยไม่หลงนะวันนี้จะให้เราหลงอีกอ่ะพี่
เออ
อาไม่ยอมหลงอ่ะ
เออ
ไม่ยอมโดนบ่นอ่ะ
เราสาบอกให้นำหน้าเอานำหน้าไปเลยจะไปไหน
เดี๋ยวจะครบนะ
วัดแรกก็ผิดแล้วก็ข้างหลังบ้า เราถึงว่าเปิดประตูไม่ได้
อ่าวัด เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตอนเช้าไปวัดนี้วัดนึง
วัดบางเลนก็ได้วัดใหญ่อะ
เออมาข้างห้าแล้ว
อ่าแล้ว นี่เดี๋ยวไปวัดเขากระโหลก แล้วก็เราไป ไป วัดใน ทะเลตกหมึก
เราจะไปเป็นเหยื่อ
ว่า
จะไปจะไปตกน้ำให้ปลาหมึกแดก
น้ำเลยนะ
มีอะไร
ไม่ใช่พี่กระดูกนี่นี่มาก่อนเรานะ
ล้างมือล้างมือล้าง
โอ้ยไอ้ ตรงนี้นั่นน่ะ
ไอ้เนี่ยพี่เคยไปข้างหลังข้างหลังเขาอะ
นั่นมาได้ไปเยอะเลย
โอ้
พี่เล็กอ่ะ
ตกไม่เป็นเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้วไม่ฟังเองอ่ะจบแล้ว
ตกอยู่
จบแล้ว
เดี๋ยวเปิดใหม่เลยเปิดใหม่
จบแล้ว
ตัดไป
ไม่ใช่มันจบแล้วกูฟังจบแล้ว
อะไร
เอาไม่รู้จะเปิดให้ฟังแล้ว มันบอกว่าเพลงหนูไม่จบเลยมันพูดแต่หนูว่าจบแล้ว
จบแล้ว
เปิดใหม่เปิดใหม่เลย
เอาได้
ร้องร้อง
มึงร้อง
สิบสี่ครั้งไหม
ถ้าร้องคอคอได้
ตากูแล้ว
ไม่ใช่วันเกิดหนู
เอาสิบห้าอีกครั้งไหมฮะเอาสิบห้า
อะไรโชว์ซ่อนอย่างเงี้ย
เรื่องตึงตังนะ อาจารย์
นั่น
ลามปามนะอาจารย์ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
อย่า
อย่า
อย่าอย่า
อย่าพูดเยอะอยู่เฉยเลย
อ๋อวาง
ตัวจะเข้าตัวจะเข้าตัว
ฮะ
เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยพูดเราก็พูดได้ปกติจริงเราพูด
ไม่ใช่อันนี้ไว้ไหน
หาหาที่วางไม่เจอ
ไอ้นี่ก็ส่งมาไม่รู้
ไอ้นี่ไหนวะเนี่ย
ปลามาทางนี้เออปลามันไม่จับเลย
ปล่อยที่ปล่อย
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
เอา
มีแผล
โอ้โหแล้วเป็นสปาดแล้วโอ้โห
ตกใจ
ไอ้เจ้าวันนี้น้ำปลาหัวไปเลย
วางนี้ได้วางนี้
ไม่ใช่มึงจะแก้วน้ำแก้วเหล้า
แก้วเหล้าที่
แก้วเหล้าใคร
ของผมเอง
เอ้า
ปล่อยอย่าไปยุ่ง
เอาสองแก้ว
มีน้ำเปล่าด้วย
งงมาก
มา
มา
ยอมไหมยอม
ยอม
ก็จะเมาจริงนะ
อะไร
เอา
อันนี้ไม่ใช่ของเขาแต่
ใครจะเป็นคนอ่านให้
ไว้ไว้รับรับรับเออ เออ เดี๋ยวนะจะเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บพอแล้วเอามาก่อนนะ
ไอ้เรื่องของเด็กหรือเปล่า นี่กูจะลองต้น
มีหลายอย่าง
ได้ประมาณ
ตายวะ
ไม่ออก เดี๋ยว ไม่ได้ออกมาทำไง
หลับเลยนะ
พี่เอไปไหน
ดีนะ
เอาว่า
วีวีวางโทรศัพท์ลูก
ไม่ได้ก่อน
แม่ว่าไงว่าไงไม่ยอมไหน
เรียนไหนนะไปวางคอ
ตรงไหนที่จะหาที่
มาคนเดียว
พี่ปอห้าบาทครับ แล้ว พี่ปอห้าบาท
คนไว้นะคะ
เขาจะเทผมอ่ะ
แล้วไปที่นี่แหละ
ได้
ได้ไหม
ไปเลย
ใครมันกินข้าว
โอ้ย
ลุยเนี่ย ข้าวอะไรแก้ว
อนุญาตแล้วว่า
เขาตั้งข้าวผิดอ่ะ
ตอนแรกอนุญาตแล้วว่าเป็นไงวะ
สวัสดีครับพี่อากิสวัสดีน้องติ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ วุ่นวายมากเลยชีวิต
เดี๋ยวจะช่วยดิ
ข้ามตัวนี้ยังอีกยาวไกล
ได้ เฮ้ยแต่พี่พี่ไกลเรายังไม่ได้นะเว้ยพี่มีมีเวลาของพี่ เอาเมีย เมียพี่บอกเมียไปแล้วพี่บอกเมียด้วย
นี่ไง แต่มันเสือ
เข้าใจพี่แล้วเว้ยไม่ได้หนีนะ
กลับบ้าน
รักทุกคน
นะ
เฮ้ยพี่
กลับบ้านเลย
พี่
ไอ้
อะไรบ้าง
นั่งเช้าหรือเปล่า
เช้าดิ
ด้วยกันเปล่า ไปทะเลด้วยกัน อ้วนไปทะเลเปล่า
ไปครับ
ตัวนี้นะ
สี่ห้า
มีแต่มะเขือ เอ๊ะฝั่งนู้น
สี่ห้า เออ
นี่ของ
สี่ห้าทะเล
นี่ผมจะให้
ดูหมาทะเล
มามาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสี่ห้าไปดูหมาทะเล
โอ้โหเลยนะ
อันนี้มันต้มยำน้ำปลา
โต
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
โตเลยนะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือน
เดี๋ยวตอนนี้ใครจะบอก
ไปให้
มันหมดหรือยังเดี๋ยวไปเดี๋ยวหมด
เวลาพี่หมดไม่มี
เดี๋ยวไปให้
พี่ต้องไปดูทะเลกับผม
เออสี่ห้าเดี๋ยวเจอกัน